ารย์ อาจารย์มีงานมีคิวอะไร ไอ้แบบที่เป็นแบบเกี่ยวกับอาจารย์อะเกี่ยวกับอาจารย์เนี่ยอันเนี้ยทักมาถามได้ เออแต่เรื่องคิวงานตารางงานอาจารย์ไปไหนที่ไหนยังไงมีบรรยายที่ไหนไปถามแอดมินอย่ามาถามอาจารย์ เพราะกูก็ไม่รู้ ถามกูกูก็ตอบไม่ได้หรอกตารางคิวตารางเวลาเนี่ยกูตอบไม่ได้เพราะกูไม่รู้ต้องให้ถามแอดมินเขาเป็นคนถามเป็นคนตอบให้ เพราะฉะนั้นพยายามอย่ามาแบบไม่ต้องมาสวัสดีวันเช้าวันจันทร์วันอาทิตย์วันนี้อาจารย์ขอให้มีความสุขอะไรไม่ต้อง ไม่ต้องส่งรูปอะไรให้กูดูด้วย เออ แบบมึงไปแบบไปเที่ยวตรงนั้นมาอาจารย์วันนี้ไปเที่ยวตรงนี้มา คือเอามาบอกกูทำไมกูไม่เข้าใจมึงไปเที่ยวไม่ต้องมาแสดงความเอากิเลสตัณหามาให้กูฟังให้กูดูให้กูเห็นนะนะ ไปเที่ยวตรงนั้นก็ถ่ายรูปอาจารย์ทุ่งทานตะวันสวยมากเลยอาจารย์ดอกไม้ที่นี่งามมากเลยมึงถ่ายมาทำไมอะกูไม่เข้าใจคือกูมีเวลามากในการมานั่งฟังมึงโอ๊ยสวยจังเลยบรรยากาศดี อย่างใน TikTok ตอนเนี้ยใครทักหากูกูไม่เห็นละอ้อมีอีกเรื่องหนึ่งนะ มันเป็นจังหวะโมะมะมากเลยที่กูกำลังเลื่อน TikTok อยู่ แล้วกูไปเจอคนที่เป็นคริสเตียนหนึ่งคนที่เป็นระดับศิษยาภิบาลผมยาวๆฮิปปี้ฮิปปี้หน่อยอะลักษณะไม่เหมือนศิษยาภิบาลทั่วไปอะ เหมือนวัยรุ่นคนหนึ่งอะชื่ออะไรกูไม่รู้จักอะนะ เอากูไป recap เวลากูดีเบตกับศาสนาคริสเตียนเนี่ยแล้วคนเนี้ย พูดถึงกูบ่อยมากเลยอะ แล้วเอากูไปตัดอะ ซึ่งกูไม่ได้พูดถึงเขาด้วยนะกูพูดถึงคนที่กำลังสนทนากูไม่รู้สาระแนอะไรอะนะ แต่ เห็นมีบอกว่า ท้าดีเบตหรือทักมาหากูแล้ว แต่เขาบอกว่ากูเนี่ยอ่านแต่ไม่ตอบ กูไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไร บอกว่าทักมาหากูเพื่อขอดีเบตเพราะมีคนเนี่ยไปลงคลิปเขาว่า แน่จริงไปดีเบตกับอาจารย์เบียร์เลยแน่จริงไปดีเบตกับอาจารย์เบียร์เลย กูอ่านในคอมเมนต์เขาอะนะแล้วเขามาเล่าให้ฟังเขาก็พูดให้ฟังกูก็ฟังเขาพูดอะ แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะดีเบตแล้วเขาทักมาหากูแล้ว แต่กูอ่านแต่ไม่ตอบ นั้นนะกูไม่รู้ช่องใช่ใช่ช่องเขาไหมกูก็เลยพิมพ์ไปว่ากูเนี่ยพร้อมจะดีเบตเสมอคือบอกอาจารย์เบียร์พร้อมจะดีเบตเสมอนะจ๊ะ นะครับหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วกูก็ให้ ID Line ส่วนตัวกูไปเลยตรงโพสต์นั้น ยังเงียบอยู่เลยนะยังไม่เห็นมีใคร add มาหรือทักมาหากูนะเพราะฉะนั้นฝาก ถ้ามั่นใจว่าจะดีเบตจริง อันนี้ไม่ได้ท้าทายเรามาคุยกันในฐานะของผู้มีปัญญาแลกเปลี่ยนความเห็นความรู้กันในหลักความเชื่อของศาสนา เป็นการโต้วาทะตามหลักของผู้มีปัญญาเพื่อให้เกิดการรู้แจ้งเห็นจริงว่า ใครเนี่ย เป็นเหตุเป็นผลตามหลักสัจจะความจริงของโลกนี้มากกว่ากัน นัดวันเวลาได้เลย สามารถนัดวันเวลาได้ เพื่อโต้วาทะ แต่อย่าไปพูดลับหลังว่าอ่านแล้วไม่ตอบไม่ควร และแอดมินคนใดก็ตาม ถ้าเขาทักมาขอดีเบต ขอพูดขอคุย อย่าถือวิสาสะตัดสินใจแทนกูนะ กลัวกระโถนตีกระบาลนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้ว แต่อย่าถือวิสาสะตัดสินใจแทนกูโดยเด็ดขาด ไม่ได้โดยเด็ดขาด กูต้องเป็นคนตัดสินเองเท่านั้น อย่ามาทำสันดานแบบนี้นะ ที่จะมาแบบปิดกั้นไว้ไม่ให้ ตอนนี้อาจารย์ดราม่าเยอะ ไม่อยากให้อาจารย์ไปพูดคุยกับใคร ก็เลยไม่เอาเรื่องมาถึงกู ถ้ากูรู้กูขับออกเลยนะ กูไม่เอาไว้ที่ทำความเสื่อมเสียนะ อันนี้เตือนทุกคนนะอย่าทำนะ โดยเฉพาะพวกแอดมินอย่าถือวิสาสะตัดสินใจแทนอาจารย์โดยเด็ดขาด ใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เตือนไว้แล้วนะอย่ามาตัดสินใจแทนนะ เพราะฉะนั้นถ้า เขายินดีในการดีเบตโต้วาทะคุยกันด้วยการมีปัญญาเป็นผู้มีปัญญา สามารถมาได้ แต่อย่ามาพูดว่าอ่านแล้วไม่ตอบ มาขอดีเบตแล้วอาจารย์ไม่ดีเบตด้วย อย่าใช้คำนี้โดยเด็ดขาด เพราะอาจารย์ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่คนขอดีเบตแล้วจะไม่ไป ไม่มี ถ้าขอย่อมได้ ยิ่งต่างศาสนายิ่งดี ยิ่งต่างศาสนานั้นมีลูกศิษย์ลูกหามาก ยิ่งดี แล้วเขาบอกว่าลูกแกะเขามีเป็นล้านคนได้มาได้เลย ยินดี เราจะเอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปสอนเขาแล้วเอาลูกแกะมาฟังเยอะๆ ให้ลูกแกะของแต่ละคนแต่ละคนของตัวเอง ลูกศิษย์ของแต่ละคนแต่ละคนของตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเขาจะเลือกเชื่ออะไร ไม่รู้นะว่าชื่ออะไรนะ คนที่เป็นคริสเตียนที่เอากูไปพูดถึงบ่อยมากเลยอะ เตรียมตัวนะ นัดวันเวลาได้เลยแอดมินคนไหนรู้ แอดมินคนไหนรู้นะ ติดต่อให้หน่อย เพราะเขาพูดมาแล้วว่าเขาติดต่ออาจารย์มาแล้ว แต่อาจารย์อ่านแล้วไม่ตอบ ซึ่งกูไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้ไปเอาจากตรงไหนมา เพราะฉะนั้นใครรู้จักคนที่เป็นคริสเตียนเป็นระดับศิษยาภิบาลผมยาวๆอะที่ชอบเทศน์อะเทศน์เก่งๆอะ ที่เขาเคยพูดถึงอาจารย์ว่า อะไรนะ คนตื่นธรรมตื่นไม่จริง ถ้าตื่นที่แท้จริงต้องเชื่อพระเจ้าอะไรสักอย่างอะนะ ชื่ออะไรนะ เออเด็กคนนี้แหละใช่ใช่ เนี่ยชื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่คาทอลิกเป็นคริสเตียน คุณแชมป์คุณแชมป์ใช่ใช่ น่าจะใช่นะคุณแชมป์ใช่ไหม เขาน่าจะชื่อแชมป์นะชื่อคุ้นๆอยู่ ที่ผมยาวๆอ่ะเป็นคริสเตียนอ่ะ เขาไปทำคลิป บอกว่าจะท้าดีเบตจะมาดีเบตกับอาจารย์ แต่ทักมาหาอาจารย์แล้วอาจารย์อ่านแต่ไม่ตอบ พูดตรงนี้เลยนะ ไม่มีการทักมา ถ้าทักมาแล้วไม่ตอบจริง อย่ามุสาแคปหน้าจอมาให้ดู แต่ถ้าแอดมินมันเผลอมันพลาดไปกด แล้วอ่านแล้วไม่ได้ตอบเพราะคนมันเยอะก็ต้องขอโทษด้วย เอาตามนี้นะ ใครเจอวิดีโอตัวเนี้ยนะ ฝากไปบอกเขาด้วยว่าอาจารย์เบียร์พร้อมสามารถนัดวันเวลามาได้เลย ถ้าอาจารย์ว่างจะรีบไปทันที อ่ะบอกบุญนิดนึง อาจารย์จะทำทองคำ1 กิโลกรัมถวาย วัดป่านาคำน้อยนะ สร้างเจดีย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เราสามารถที่จะร่วมบุญกับอาจารย์ได้ด้วยการกดไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU เข้าไปแล้วกดหมายเลข3ทองคำหนัก1 กิโลกรัมร่วมกันช่วยสร้าง ใครต้องการร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองใครต้องการจะร่วมบุญวัดพระบาทน้ำพุ วัดพระบาทน้ำพุลพบุรีใช่ปะใช่ไหมวัดพระบาทน้ำพุลพบุรี หลวงพ่ออลงกตอาจารย์จะรวบรวมเงิน ในระยะเวลาไม่กี่วันเพื่อไปถวายในวันที่6 ธันวาเราจะไปถวายด้วยกัน กฎหมายเลข4พระบาทน้ำพุอ่ะหลวงพ่ออลงกตอ่ะมีน้ำพุเดียวมั้งน้ำพุที่ดูแลเรื่องเอดส์อ่ะหลวงพ่ออลงกตเป็นคนดูแลมานานหลายสิบปีแล้ว20-30 ปีแล้วทำมาตลอดอะนะที่หมอบีไปอุปถากอุปถัมภ์อยู่อ่ะเราจะเอาเงินจำนวนเนี้ยไปถวายท่าน เพื่อให้ท่านดูแลผู้ป่วยยากไร้อะไรต่างๆนานาที่ท่านทำโครงการอยู่ดูแลสัตว์เดรัจฉานที่อะไรต่างๆนานาที่ท่านทำโครงการอยู่ดูแลสัตว์เดรัจฉานที่ไม่อะไรพวกเนี้ยนะสาธุกด3ทองคำ1 กิโลกด4วัดพระบาทน้ำพุเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวจิ้มเลยไม่ต้องกด3กด4ใช่ป่ะโอ้ขอโทษทีมันมีเมนูอยู่ด้านหน้าเลยเราเข้าไปใน ID Line แล้วมันมีเมนูอยู่ด้านหน้ากดจิ้มได้เลยว่าอันนี้ทองคำอันนี้พระบาทน้ำพุกดจิ้มได้เลย Rich Menu เราเปิดให้อาจารย์หน่อยได้ไหมอาจารย์ขอดู Rich Menu หน่อยในนี้ไม่มี ID ไอไม่มีไอ้นี่เข้าไปที่ ID Line @ สาธุจะมีเมนูแบบนี้ให้เลือก นี่นะ มีเมนูร่วมทองคำก็จะเป็นลักษณะเจดีย์ทองคำเลยนะ พื้นสีฟ้าแล้วก็ พระบาทน้ำพุจะเป็นต้นโพสีน้ำตาลนี่อันนี้จะเป็นพระบาทน้ำพุเนี่ยกด rich menu ได้เลย ใคร add ไลน์แล้ว เอ้ยแอดมินชื่ออะไรวะเนี่ยกาเอบีชื่อแล้วพีไม่ต้องกดหมายเลขแล้วเอาวันนี้เลยนี่มันมี rich menu แล้วลืมไป กดที่เมนูได้เลยเนี่ยอย่าถือให้อาจารย์หน่อยอะเข้าไปที่ ID Line @ สาธุอย่างเดียวร่วมบุญใช้คำนี้ก็ได้ ร่วมบุญ ID Line @ สาธุสมมุติเราจะทำทองคำใช่ไหมแค่กด rich menu กดตึ้งเลขที่บัญชีขึ้นเลยเห็นไหมถ้าเรากดพระบาทน้ำพุปึ้งนี่แล้วก็มันเลขที่บัญชีขึ้นมาเลย ถ้าจะเข้ากลุ่มปฏิบัติธรรมภาคปฏิบัติ นี่ภาคปฏิบัติก็กดตึ้ง นี่ก็จะขึ้นลิงก์มาให้ลงทะเบียนภาคปฏิบัติ 78 วันเดือนธันวาต้องการร่วมบุญกองกลางปึ้ง ก็จะมีเลขที่บัญชีกองกลางเข้ามา ถ้าต้องการดูเมนูหลักทั้งหมดว่าเขาทำอะไรกันบ้างกดปึ้ง ก็จะมีรายการเมนูหลักขึ้นมา ให้กดเข้าไปใน ID Line @สาธุอยากทำตรงไหนกดตรงนี้เลยจบ แต่กองบุญหลักๆ ตอนนี้ก็คือ ทองคำ1 กิโลกับวัดพระบาทน้ำพุ เราจะเอาเงินไปช่วยท่านทำประโยชน์ในสังคมต่อไป อาจารย์ถึง CP แล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขอขึ้นตึกก่อนเพราะว่ารีบด่วนมากโอ้วันนี้มาถึงเร็วมากนะชั่วโมงเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้ไวประเสริฐแท้10 โมง ดีก่อนไปถึงก่อนเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปทำกิจการงานอะไรของเขาก่อนเนาะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนเนาะอาจารย์ขอตัวไปเตรียมตัวใครสามารถเดินทางมาได้ทันนะอาจารย์บรรยายตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยง อาคารสีลมทาวเวอร์ CP ชั้น 11ชั้น 11มาฟังธรรมบรรยาย ใครว่างก็มาได้นะ เดี๋ยวอาจารย์เอากาแฟขึ้นไปกินข้างบน โอเค อะไปแล้วอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยเนอะมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา วันนี้เจอกันนะ เจอกันที่ตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะ10 โมง11 12น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่เป็นไรมั้ง เออ วันนี้อาจารย์จะไป โหนกระแสแต่ว่าคงไปไม่ได้ทันทีวีนะ คงจะไปช่วงออนไลน์ คงจะไปช่วงออนไลน์ เพราะว่าอาจารย์ติดที่ CP ติดที่ CP ก่อนเพราะว่าคิวก็เพิ่งแจ้งมาเมื่อคืน เดี๋ยวออนไลน์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรอดูอาจารย์ตอนออนไลน์เข้าไปดูในรายการโหนกระแส คุณแพรรี่น่าจะเข้าก่อน ไปแล้วขอตัวอนุโมทนาทุกคนจ้ะ